เข้าถึงบทบาทสุดๆ เปิดนางเอกเจ้าบทบาท เจอบทยากมากต้นปี 65 เรียกได้ว่าฝากฝีมือกันไว้สุดๆ แถมยังทำได้ดีกันทุกคนอีกด้วย สมกับเป็นนางเอกตัวท็อปๆของวงการกันเลยล่ะค่ะ แต่งานนี้จะมีใครกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ 5 เชียร์ฑิฆัมพร เพิ่งจะจบไปได้ไม่นานจากละครดราม่าสุดร้อนแรง อย่างเรื่องเล่ลวง ที่นางเอกสาวอย่างเชียร์ฑิฆัมพร ได้พลิกบทบาทมาเล่นร้ายเป็นครั้งแรก ในบทบาทของตัวละครวีนัสที่เรียกได้ว่าเป็นบทหินอีกหนึ่งบทในชีวิตของเธอ เพราะที่ผ่านมาเธอได้รับบทแต่นางเอกและคนดี เพราะที่ผ่านมาเธอก็มักจะได้รับบทเป็นนางเอกและบทคนดี แต่ครั้งนี้เธอต้องทำการบ้านอย่างหนัก ซึ่งเธอก็ได้บอกตรงๆว่ายากมาก เพราะต้องทำความเข้าใจและต้องเชื่อในตัวละครจริงๆ และเธอก็ทำได้ดีตามที่หลายคนคาดไว้ไม่มีผิด เรื่องนี้จึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องยกให้เธอเลยจริงๆ อันดับ 4 พิงพลอยประภาวดี นางเอกสาวที่ผ่านมาแล้วหลากหลายบทบาท ทั้งบทบูและนางเอกเจ้าน้ำตา ซึ่งช่วงต้นปีที่ผ่านมาเธอก็ได้รับบทหินอีกครั้ง จากบทบาทชนพรรษา คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรอง ในละครดราม่าชื่อดังเรื่องสามีชั่วคืน ที่ได้รับเรตติ้งถล่มทลาย จนหลายคนนั้นต้องปรบมือให้ และเธอก็กลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งเรื่องนี้นอกจากจะต้องทำการบ้านอย่างหนัก ในฐานะแม่ของลูกแล้ว เธอยังต้องร้องไห้ไม่ใช่น้อยเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าเธอนั้นเป็นนางเอกเจ้าน้ำตาอีกหนึ่งคนของวงการไปเลยล่ะค่ะ อันดับ 3 นิชาณัฐนิชา นางเอกสาวอีกหนึ่งคนที่มีพัฒนาการทางด้านการแสดงให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับสาวนิชาที่ล่าสุดได้ฝากฝีมือไว้ในละครเรื่องเกมปรารถนาที่เพิ่งจะลาจอไปแบบสดๆร้อนๆ ในบทบาทของมิริน ลูกคุณหนูเอาแต่ใจ สาวมันผู้หญิงยโส และก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เธอนั้นได้รับคำชมอย่างล้นหลามเช่นเดียวกัน เพราะด้วยบทบาทที่ต้องเข้าถึงอารมณ์สุดๆ เรียกได้ว่าน้ำตาสั่งได้ และไม่เคยทำให้ผิดหวัง บอกเลยว่าถ้าจะพูดถึงนางเอกตัวท็อปเจ้าบทบาทอีกหนึ่งคนต้องมีชื่อของสาวนิชาอยู่ในนั้นอย่างแน่นอน อันดับ 2 มารีเบอร์เนอร์ วินาทีนี้ต้องยกให้เธอจริงๆ สำหรับการพลิกบทบาทสุดหินอีกหนึ่งเรื่องของเธอ กับบทผิงสาวอ้วนที่ถูกสามีทรยศจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด และเปลี่ยนชื่อมาเป็นเมย์หมอฟังเข็มที่กลับมาพร้อมกับความแค้น ซึ่งนอกจากบทนี้จะหินสุดๆแล้ว ความยากก็ยังอยู่ที่เธอนั้นต้องแบกซิลิโคนไว้บนหน้าหนักกว่า 2 โล กับการต้องแปลงโฉมเป็นสาวอ้วนและใช้เวลาแต่งกว่า 3 ชั่วโมง และต้องอยู่ในสภาพนี้ไปถึง 10 ชั่วโมงต่อวันอีกด้วย เห็นสาวมารีทุ่มเทขนาดนี้แล้วก็ชื่นชมอย่างมากจริงๆค่ะ อันดับ 1 มิ้นท์ชาลิดา วินาทีนี้ต้องยกให้เธอจริงๆ สำหรับสาวมิ้นท์นางเอกสาวมากความสามารถคนนี้ที่ได้มารับบทบาทสุดดราม่าอย่างบทหลินลลิตา ในละครเรื่องซ่านเสน่หา ลูกสาวในครอบครัวคนจีนที่ถูกกดขี่ในครอบครัวสังคมชายเป็นใหญ่ ซึ่งเรื่องนี้เธอก็ได้โชว์ฝีมือมากมาย และได้ประชันฝีมือกับหนุ่มมาวินทวีผลอย่างดูเดือด เรียกได้ว่าปล่อยออกมาเพียงแค่ไม่กี่ตอนก็เล่นเอาทุกคนนั้นลุ้นไปตามๆกันแถมเธอยังทุ่มสุดๆด้วยการลงทุนตัดผมสั้นครั้งแรกในชีวิตเพื่อละครเรื่องนี้อีกด้วย แต่เธอจะแซบได้อีกแค่ไหนก็ต้องรอติดตามชมละครกันต่อไปค่ะ